เราติดเค็มเป็นเพราะว่าเราเคยชินกินมาแต่เด็กคราวนี้ถ้าเราลดก็ลดทีละน้อยลิ้นเราจะค่อยๆปรับความไวนะครับต่อมรับรสจะไวขึ้นเพราะฉะนั้นลดทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลิ้นจะจับไม่ได้ อีกสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเดือนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสามเดือนจะลดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เรายังมีความสุขกับการบริโภคเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็จะเริ่มชินกับความ เค็มที่น้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าเราไปกินอาหารที่เค็มเหมือนเดิมจะบอกว่าเอ้ยวันนี้ทำไมอาหารเค็มกว่าเดิมนะครับหรือว่าไปกินอาหารข้างนอกมักจะแนะนำว่าควรจะไปกินอาหารที่ตามสั่งเช่นบอกเขาว่าไม่ใส่ผงชูรสนะ เอาเค็มน้อยนะครับหรือว่าหลีกเลี่ยงอาหารกึ่งสำเร็จรูปอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จโจ๊กโจ๊กซองนะครับพวกนี้จะมีโซเดียมสูงมากนะครับซึ่งใหญ่อยู่ในผงปรุงรสที่อยู่ในซองเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับรวมทั้งขนมกรุบกรอบมันฝรั่งทอดนะครับขนมขบเคี้ยว ปลาเส้นหรือว่าเป็นสาหร่ายต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ให้โซเดียมค่อนข้างสูงรสชาติของอาหารที่มีผลต่อสุขภาพคือหวานกับเค็ม หวานอย่างที่เราทราบเป็นเบาหวานอ้วน เค็มก็เป็นโรคความดันความดันสูงโรคไตนะครับถ้าเราทานเผ็ดหรือเปรี้ยวพอประมาณก็ไม่มีผลเสียต่อสุขภาพแต่ถ้าทานเผ็ดมากเกินไปก็แน่นอนก็ทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบนะครับ